ทุกคนนี่ นะครับอะไรรู้ไหมโรตีชาชักเรามาเห็นบ้านคุณตุ๊กเห็นไหมเดี๋ยวจะพิสูจน์ได้เห็นว่าอยู่แค่290เมตรจริงๆนะทุกคนเวลาเรา search หาที่พักสายใต้ใหม่อ่ะ บ้านคุณตุ๊กจะขึ้นเป็นอันดับแรกเลยทุกคนจ๋า แต่ระหว่างรอเช็คอินใช่ไหมเราก็มารอแซบที่นี่เลยทุกคนชาชักชาวเรือตรง สายใต้แห่งใหม่แอร์ฉ่ำๆทุกคนจ๋า เนี่ยมันเข้าไปในนี้นะจะบอกเส้นทาง ว่าจากชาชักชาวเรือเนี่ยกี่เมตรทุกคน กี่เมตรจ้ามาลุ้นกัน อ่ะให้ดูกันหน้าตาของโรตีชาวชักชาวเรือไปก่อนเห็นไหม2 นาทีเองถ้าเดินขับรถ2 นาทีถ้าเดิน4 นาทีเห็นไหม350 เมตรแต่เมื่อกี้เราเดินมาจาก KFC ตรงนู้นมันขึ้น290 เมตรก็ไม่ต่างกันทุกคนว่าเราเดินมาจาก KFC มาชาชักชาวเรือ ก็มาออกมาจากร้านประมาณ100 เมตรก็โอเคอะสมเหตุผลว่า350 เมตรจากชาชักแต่ถ้า ไปจาก KFC ก็290 เมตรก็ไม่ไกลกันถูกไหมแทบจะไม่ต่างกันเลยไปเดี๋ยวเราจะต้องเช็คเดินจากตรงนี้เพื่อตามหาที่พักบ้านคุณตุ๊กแต่ทุกคนจ๋าฝาก EP ที่แล้วด้วยนะ เดี๋ยวจะตามเอานี้เป็นแผนที่ค่ะทุกคนจ๋า นี่ฮะ เห็นไหมอยู่ใกล้กันเลย นี่โรตีชาชักอยู่ตรงนี้บ้านคุณตุ๊กอยู่ตรงนี้แต่อยู่ข้างล่างนะบ้านคุณตุ๊ก โอเคไหม ไป นี่ฮะ ครั้งแรกในชีวิตนะอ๋อมี2อันนี้เป็นชั้น1นะทุกคนชั้น2ก็จะขึ้นไปข้างบนอีกทุกคนจะก็จะทำเป็นพาสปอร์ตหนังสือเดินทางนะฮะข้างล่างก็จะเป็นขายธงขายทัวร์ไปกระบงกระบี่ตะกั่วป่ากุระบุรีได้หมดหัดยงหัดใหญ่ปัตตานีถึงนราธิวาสสุไหงโกลกเลยนะจ๊ะทุกคนฉะนั้นทุกคนตรงนี้ทำเลทองมากๆนะครับโรตีชาชักชาวเรือทุกคนจะยิ่งทราบประวัติความเป็นมาทุกคนจะยิ่งประทับใจกับร้านนี้มากๆแล้วก็ความเป็นชาไทยแท้ๆทุกคนจะน่ารักมาก นะฮะนี่ฮะ เห็นไหมซื้อธงซื้อทัวร์ไปเกาะเต่าหลังสวนได้หมดทุกคนจ้าใครจะไปหัวทรงหัวไซดอนสักได้หมดขนมขนอมเกาะพะงันก็มาซื้อที่สายใต้ใหม่มานอนที่บ้านคุณตุ๊กก่อนสักคืน2 คืน3 คืน4 คืนก่อนจะออกเดินทางไปภาคใต้ไปสุพรรณเราจะไปอย่างที่บอกว่าจะไปงานพุ่มพวงดวงจันทร์ถูกไหมเราก็เลยต้องวางแผนว่ามานอนที่บ้านคุณตุ๊กแล้วก็มาเจอชาชักชาวเรือโคตรแบบภูมิใจเลยทำให้เจอร้านดีๆแล้วก็ที่พักดีๆไปสุพรรณวันจันทร์จ้ะทุกคนจ้ะเพื่อจะไปงานพุ่มพวงจะไปเก็บบรรยากาศวัดทับกระดานมาให้ดูด้วยนะไม่แน่นะอาจจะไปเจอชาชักชาวเรือที่นั่นก็ได้เรามาลุ้นกันไหมล่ะไม่แน่หรอก เพราะของเขามีหลายสาขาอยู่นะทุกคนจ้ะ อร่อยมาก นี่ค่ะทุกคน น้องๆบรรยากาศแบบเขามีความเป็นกันเองมากรู้เลยว่าเขามีใจรักความแซ่บเสิร์ฟบริการชาวโลกนะฮะ ทุกคนนี่ค่ะ อยากให้ทุกคนมาจังเลยอะเป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามาแซบโรตีชาชักแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าใช่เลยทุกคนจ๋านี่หาย้ำอีกทีหนึ่งนะขายตรงขายตั๋วนู่นไปถึงนู้นเลยนะ มีสายเหนือด้วยเหรอนี่เป็นสายใต้นี่ ใต้ใช่ภูเก็ตระนองชุมพรประมาณนี้คลองท่อมมาที่นี่ได้หมดอ่าวลึกกระบงกระบี่พังงาระนงระโนดสทิงพระปากพนังก็มาขึ้นตรงนี้ละงูตรังได้ทุ่งสงหมดเลยทุกคน นะข้างบนก็ทำพาสปอร์ตไปทุกคนจ๋า เลิศมากรสชาติอร่อยมากทุกคนจ๋า นี่ค่ะความเป็นกาแฟก็มีนะ ช่องนี้เราไว้สำหรับบอก location จะไปบ้านคุณตุ๊กก็เลยไม่ได้ถ่ายทุกคนจ๋าแต่แค่นี้ก็ นะฮะได้โปรโมทได้บอกต่อถือว่า มากกว่า1คลิป2คลิปให้ชาวโลกได้แชร์กันนะฮะทุกคนจ๋า อู้ตายดูสิมานั่งรอกันตรงนี้แล้วทุกคนจ๋า ลูกค้าเข้ารัวๆเลย นี่ฮะ ขึ้นไปชานชาลาออกทางขวามือได้มีลูกส่งลูกศรไม่หลงอ่ะทุกคนห้องน้ำแอร์ฉ่ำๆไม่ร้อนเลย อากาศดีบรรยากาศดีมาก นะฮะทุกคน ทำเลทองเนาะ เลิศเลิศเลิศ ส่วนไปกินไปใครจะช้อปปิ้งก็ช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมธุรกิจเนาะเศรษฐกิจไทยจะได้แบบ สุดๆไปเลยตอนนี้นะฮะปากท้องทุกคนอาจจะบ่นกันเพราะว่ามันมีพรรคการเมืองใช่ไหมที่ บางคนเลือกเข้ามาแบบผิดๆนะฮะไม่ได้แก้ไขปากท้องเราก็มาช่วยกันอุดหนุนกันทุกคนจะอุดหนุนพวกเราเองซื้อกินชงกินชาไทยชาใต้นะฮะทุกคนจะได้เศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนจะไปหวังนักการเมืองบางทีมันก็ไม่ได้อะยุคนี้มันเข้ามาอย่างที่บอกว่ามันมีอำนาจและพวกมันก็ช่วยกันเองแบบผิดๆไม่ได้ช่วยปากท้องประชาชนให้ดีขึ้นจริงแบบถาวรนะทุกคนเราอยากให้เศรษฐกิจแบบยั่งยืนดีขึ้นแบบยั่งยืนคนไทยยืนด้วยลำแข้งตัวเองไม่ต้องโดนนักการเมืองมาหลอกว่าเลือกฉันสิเลือกฉันสิเลือกฉันแล้วเนี่ยถ้าเกิดพรรคฉันชนะแล้วเนี่ย ปากท้องน้ำมันจะถูกลงอะไรเงี้ยพอเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ได้ทำอย่างที่พูดถูกไหมอย่างเงี้ยเราเจ็บใจฉะนั้นเรามาส่งเสริมเศรษฐกิจไทยกันกินชาไทยแท้ชาใต้อย่างเงี้ยฮะทุกคนจ๋าสารพัดสารเพกาแฟชาชักชาวเรือทุกคนอุดหนุนเศรษฐกิจไทยกันเองทุกคนจ๋าเพราะว่าเป็นการยึดถือถึงเศรษฐกิจแบบพอเพียงด้วยนะทุกคนไม่ต้องไปพึ่งใช่ไหมฮะนักการเมืองที่มันมาหลอกลวงเราให้เราเลือกแบบผิดๆแล้วก็ทีนี้มันก็ไม่ทำตามที่มันหาเสียงอันนี้พูดตามจากใจนะไม่ใช่แบบอยู่กินไปวันๆเราก็ต้องมีความคิดมีสตินะฮะ ห่วงใยประเทศชาติปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติแล้วก็ที่สำคัญคือสนับสนุนเศรษฐกิจแบบพอเพียงด้วยจากทุกคนจ๋ารวยแบบยั่งยืนอร่อยแบบยั่งยืนจากทุกคนจ๋านี่หาก KFC จำได้ไหม นี่เดินออกมาก็จะเจอชาชักชาวเรือทุกคนเอ๊ะทำไมเราพูดแล้วเราเข้าสู่เศรษฐกิจได้เนาะ แสดงว่าเรามาจากหัวใจใช่ไหมเราอยากให้มาสนับสนุน อะไรที่ดีๆแบบยั่งยืนนะฮะทุกคน จ้ะ จริงๆร้านเยอะนะทุกคนจ้ะร้านเยอะแต่เราเลือกร้านนี้ นะฮะทุกคน บรรยากาศดีกันเองแล้วก็นั่งข้างหลังชิลๆสบายแล้วน้องก็ทำสดๆร้อนๆด้วยนะเก่งมากเลยทุกคนดูสิทำกันแบบเป็นเพศหญิงเพศแม่ที่แบบรู้จักทำโรตีอ่ะปกติเราจะเห็นแต่ผู้ชายเนาะ คุณภาพมากอร่อยมากเลยทุกคน น่ารักกันเองมากๆเลยทุกคนจ๋า นะฮะนี่ค่ะ โอเคเนาะ ทุกคนดูร้านก็ปังมากเลยนะฮะ นี่ค่ะ เลิศมากกันเองมากจ้ะ นี่ เห็นไหมฮะ สะดวกสบายมาที่นี่รอรถไปเช็คอินอาจจะนอนโรงแรมบ้านคุณตุ๊กนี่แหละอาเชียบ้านคุณตุ๊กเพราะว่าเราเองเนี่ย มันสะดวกไง นะครับแล้วก็มี ความรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเรายังไม่เคยมาสักทีหนึ่งก็เลยมาเจอ นี่ค่ะ นี่นะฮะทุกคนจากบรรยากาศทุกคนจาก อ่ะไปพามาดูที่ศูนย์จำหน่ายตั๋วบ้างว่าไปภาคใต้แล้วไปที่ไหนบ้างได้เยอะทุกคนทุกจังหวัดในภาคใต้เลยสทิงพระ สุไหงโกลกเบตงได้หมดเลยตาขุนเขาต่อทับปุดพังงานี่ค่ะ นะครับ ก็ไม่ไกลฮะไม่ไกลจากนี้เลย หิวก็มาชาชัก โรตีชาวเรือ โรตีชาชักชาวเรือต้องเรียกให้ถูกด้วยนะ จะจำกันได้ไหม ว่าสายใต้ใหม่เขาแบบ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแบบนี้ทุกคนจะเห็นไหม เห็นไหมนี่ ไปปัตตานีนราธิวาสสทิงพระสะดงสะเดาพัทลุงทุ่งสงจะนะด่านนอกพัทลุงหมดเลยนะฮะมาขึ้นรถตรงนี้ นะฮะ ปักหลักนั่งรอนอนรอที่บ้านคุณตุ๊ก ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่า290 เมตรอยู่ตรงไหนนะบ้านคุณตุ๊กที่พัก ไปนี่มีที่เล่นกงเล่นเกมให้มุมเด็กก็มีเสื้อผ้า เห็นไหมฮะ มีร้านหนังสือน่ารักน่ารักนึกถึงตอนสมัยที่เราออกพ็อกเก็ตบุ๊กอะทุกคนหนังสือของเราก็ถูกวางขายตรงเนี้ย มาวางขายตามร้านในองค์ในอินดอกหญ้ามีผลงานเขียนมาแล้ว4 เล่มนะจ๊ะ แต่ตอนนี้มันเป็นบรรยากาศที่คนจะไม่ค่อยอ่านหนังสือก็เลยไม่ค่อยมีการคิดที่จะออกหนังสืออะไรมาให้คนได้ขายได้ซื้อกันนะฮะทุกคน ทุกคนระยะทาง280 เมตรแล้วจ้าใกล้จะถึงแล้วอุ้ยลงมายังไม่ทันถึงไรเลยทุกคนจ๋า ยังไม่ทันออกจากสายใต้เลยอ่ะ มันขึ้น270แล้วจ้ะตอนนี้ เดินแค่4 นาที นี่ไงยูทูบเบอร์ คู่แข่งของเราเขาแข่งเขาไม่ได้หรอกเขามีคนติดตามเป็น10 ล้านคน เขาดังแล้วก็เขาก็สบายสบายชิวๆเป็นเขาขายความน่ารักด้วยไงเพราะเขาเป็นคนเกาหลีที่รักประเทศไทยแต่เรานี่ทำเหมือนกับเป็นงานอดิเรกแต่จริงจังนะเพราะว่าอยากจะเจออะไรดีๆอย่างเงี้ยบอกต่อไปเรื่อยๆก็พยายามอยากที่จะตอนนี้เริ่มมาคิดได้ว่าต้องเชิญชวนให้คนติดตามเยอะขึ้นขนาดคนติดตามยังไม่เยอะแต่มีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวนะ2 ช่องอ่ะทุกคนภูมิใจที่สุดฉะนั้นถ้าใครมาด้อยค่าช่องของเราไม่ได้นะเราบอกต่อแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะ นี่ด้านหน้าแล้วจ้ะมันขึ้นว่า290 เมตรไปทางไหนจ๊ะทางนี้แน่เลย บ้านคุณตุ๊ก อุ้ย เชิญสักการะท้าวมหาพรหมองค์พระพิฆเนศวรทุกคนอุ้ยเหลือ230เมตรแล้วจ้ะ กำลังจะถึงนี้แสดงว่าอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้แน่เลยนี่จะพุทธมณฑลสาย2เลี้ยวซ้ายไปทุกคนตื่นเต้นมากเลยองค์พระพิฆเนศสวยมากทุกคนจ้ะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะครับบูชาพระพิฆเนศนะฮะแล้วจะเป็นมงคลประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นทุกคน นี่ครับด้านหน้าทางหลวงยกระดับบรมราชชนนีทุกคนจ๋าก็จะเห็นพระพิฆเนศทุกคนจ๋าโอมศรีคเนศายะนะมหา ขอพรทุกคนสาธุครับ อุ้ยดอกไม้สวยจังเลยเห็นไหมเนี่ย ชาชักโรตีชาชักชาวเรืออยู่ข้างบนนี้เองเห็นไหม ทำไมเราโชคดีอย่างนี้ทุกคนจ๋าสาธุครับ ไปเช็คอินได้แล้ว สักการะเรียบร้อยทุกคนจ๋าเช็คอิน เข้าไปทางไหนออกทางนี้เหรอ มีทางออกเหรอทุกคน240เมตร ใช่ไหมลองมาดูซิใช่ไหมตามรอยมาทุกคน ทุกคนจ๋า ท้าวมหาพรหม อันนี้ไหว้สายฐานตายายด้วยครับทุกคน220เมตรแล้วจ้ะทุกคน นี่ท้าวมหาพรหมอยู่ตรงนี้ โอ้ตรงนี้จะเป็นสวนแบบ สวยเนาะสวนแนวรุกขชาติทุกคนตรงท้าวมหาพรหมพระพิฆเนศและศาลตายายจ้าจ้าจ้า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี
จ้าจ้า นี่ต้น สาบเสือทุกคนอันนี้สาบเสือ อันนี้เอาไปคั้นกับใบอัญชันนะครับแก้ผมงอกแล้วก็ไว้ห้ามเลือดเวลาใครโดนอะไรกัดแล้วก็มีดบาดอย่างเงี้ยฮะ ดอกเขาเรียกว่าดอกขี้ไก่ก็คือดอกสาบเสือทุกคนอู้ดูสิ สวนสวยมากสายใต้จัดไว้เลิศมากจ้าเหลืออีก210เมตรแล้วเหรอจ้าบ้านคุณตุ๊กเดี๋ยวก็ถึงแล้วแสดงว่าต้องมาตรงนี้ถูกทางแล้วจ้ะ นี่จ้าจะมีรถสัญจรไปมารถสาธารณะสะดวกสบายมากๆมาสายใต้ใหม่นะจ๊ะสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนั่นเองทุกคน พอถึงสะพานลอยทุกคนจ๋าตรงนี้นะ140เมตรเองค่ะก็จะถึงบ้านคุณตุ๊กแล้วเนี่ยมุ่งหน้าไปตรงนี้จะเป็นพุทธมณฑลสาย2จ้า ไปจังหวัดภาคใต้ได้เลยทุกคน ทุกคนมันขึ้นว่า90เมตรแล้วอ่ะทุกคนจ้าแสดงว่าอยู่ใกล้ๆนี้แล้วจ้ะ โอ้บรรยากาศดีมากติดกันเลยซอยติดกันเลยกับสายใต้ใหม่ทุกคน อุ้ยนี่ดอกบานเช้าทุกคนนี่เลมอนกลาสไม่ใช่หญ้าคาเนาะนึกถึงตอนอยู่เมืองนอกอ่ะเราไปเอาเนี่ยหาตะไคร้เนี่ยมาทำแกง ต้มยำให้กับเพื่อนฝรั่งเขาบอกว่าเอ้ามันเป็น lemongrass เหรอเขานึกว่าเป็น weed ก็คือนึกว่าเป็นวัชพืชเขาไม่รู้จักต้นตะไคร้ lemongrass ไทย อันนี้เป็นบานเช้าค่ะเวลาเช้าๆจะบานพร้อมกันสวยมากว่านสี่ทิศใช่ไหม lemongrass นี่ตำลึงทุกคนโอ้รู้ว่ากินได้ นี่ไงบ้านคุณตุ๊กเลิศถึงแล้วทุกคนจ๋า มาเช็คอินกัน บ้านคุณตุ๊กโอ้ยอลังการมากติดกันเลยกับสายใต้จ้ะทุกคน มีคำธรรมชาติด้วยนะตรงนั้นอ่ะ ไปนี่ไง โอ้ยสุดยอด เนี่ยถึงแล้วทุกคนจ๋า ไม่ไกลจากสายใต้ใหม่จริงๆใกล้กับโรตีนะครับชาชัก ชาวเรือทุกคนโอ้นี่มีต้นลำไยด้วยฮะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จ้า นี่มีห้องพักแบบอย่างนี้ด้วยนะห้องเดี่ยวเดี่ยวทุกคนหลากหลายนะโอเคเนาะมัวแต่พูดเดี๋ยวเมมจะยาวเกินไหมอะนะฮะ เดี๋ยวเมมจะเต็มไม่ใช่เมมจะยาวสิคลิปมันจะยาวเกินโอเคเนาะบรรยากาศดีมาก ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเราจะอยู่ที่นี่ 2-3 คืนนะครับแล้วก็จะไปสุพรรณบุรีทุกคนตามไปชมบรรยากาศกันที่วัดทับกระดานงานพุ่มพวงดวงจันทร์ปีที่33นะครับแต่ใครจะไปสายใต้เดินทางไปภาคใต้ก็มาสายใต้แห่งนี้ได้นะฮะมาพักผ่อนที่นี่ก่อน แล้วก็นั่งรถไปนะครับไปจังหวัดต่างๆแล้วก็แวะแซบที่โรตีชาชักชาวเรือจ้ะทุกคนจ้ะ เนี่ยสวยงามมาก นะฮะ ดอกไม้สวยจังเลย ทุกคนดูสิ สุดยอดมากๆเลยบรรยากาศ โอเคเนาะ เดี๋ยวนี่ห้องเราอยู่ตรงนี้จ้ะ ว้ายทุกคน ว้ายสุดยอดทุกคนดูสิ ว้ายวิวสวยด้วยห้องเลิศมากทุกคน ดูสิครับนี่ทีวีจอแบนเลิศมาก มินิบาร์โอเคเนาะคลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะ ขอบคุณมากครับฟ้าดินให้เจอสิ่งดีๆที่พักดีๆแล้วก็ ร้านรวงรอบๆนี้โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปเก็บบรรยากาศแต่ตอนนี้ขอพักร่างก่อน ดูสิทุกคนจ้า โอเคเนาะเจอกันครับนี่สายใต้อยู่ตรงนี้ไง สายใต้เขียวๆนี่แหละ นะครับ ที่มีโรตี ชาชักชาวเรือทุกคน สุดยอด เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าครับ EP ถัดไป